ผลงาน จองอยู่ดอกที่บ่ไหม กิ้งนั่นหรอวะ
ดีเนี่ย
นี่ไหม
อีเมนเอามันเนี่ยมักยากอีเลยเนาะ มันนึกไม่อยู่ประเทศ
นี่พี่น้อง
เออไม่กันเรียบร้อยแล้วว่า
ไปเข้ากันยื่นในแดน
เออได้แล้วพี่น้องโอ้มันนี่
บอกว่าละ ตัวอันนี้
มานมานมานพี่น้องมานมันเนี่ย กิกกี้นี่มานสุดยอดเนี่ย ตาดีสุดยอดเนี่ย โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม ไปไปเดี๋ยวไปหนึ่งกันต่อ
ไอ้
โอ้พี่น้องไปไปเบิ่งกันอีก นี่ไงเดี๋ยวแม่มันอีกแล้วนี่ไง พี่น้องเบิ้งเนี่ย อันนี้เป็นแม่มันอู้โหเด้ เกือบไปสิบแล้ว แม่มันนี่นะ
กินสดๆไปเลย
เอ้า
นี่
พอดิ
ว้า
เอาพอดิเอาได้สามตัวเถอะนะ
ว้าว เออ
มันมักเมื่อกี้
เอาได้สามตัว
โอ้
เนี่ยมันเอาเมียนเมียนเจ็บก็เจ็บเมียนเมียนดึงออกจับเอา
จับอยู่คอเมื่อกี้
ฮะ
เออ เออ
บ่บ่ไตเลย ฮะ
บ่ฮีดเรามันออกละ
บ่ไตเฮ็ดบักดีเนาะ
เออ
เมื่อกี้ค่อยเม่นเลยโห
โอ้ อะไรนี่เฮ็ดอะไรบักดี ย้ำตลอดอ่ะ
โอ้ย
มึงดูบ่มีเองแหละมีอีกเอาเอง
บ่มีแล้ว
นั่งจับธงมันยังจับเสืออยู่
เอาพี่น้อง
เอาเมื่อกี้นี่โอ้
นี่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  นี่ก็ออกแล้วบ่
มาลุงปุงปังแก
ยังได้กี่ฮะ ไปไหม นี่นี่
บุกแกนะ
โอ้ออกแล้วพี่น้อง หวยกินเหี่ยวตลอดเว้ยไปพี่น้อง วันนี้เรามาเบิ่งผลงาน เราใช้เวลาจักชั่วโมง
เซี่ยวไปเอกอ่ะ
โอ้สี่ชั่วโมงพุ่นติปะเนี่ย
โอ้ เราออกมาตอน ประมาณสามชั่วโมงพี่น้องมาเบิ่งผลงานกันมื้อนี้ โอ้เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ พี่น้องพี่น้องเก็บใส่เก็บใส่ไปนี่ ใส่เละมาเบิ่ง พี่น้องผลงาน ไป เอาไปลุยกันเลย ไอเฮ็ดเมนูยัง
จืนหรือว่าขวะ
เอ่อจืน จืนไอ้
ดวง
จืน หนอนป่า เราไปใส่ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกัน เห็นบ่ ใส่น้ำล้าง ล้างให้ดีขี้ เห็นบ่ พี่น้องเอาล้างเนาะล้างให้ดีเก็บใบขี้หูดพี่น้อง อืม อืมพี่น้อง เลยใส่นี่เลยใส่นี่หนึ่งใส่ให้มันหอมเวลาใส่ใบขี้หูดมันจะหอม หอมเลย เอาใส่ใส่นี่มันจะหอม ซื้อกินดีกว่าพี่น้องบอกเลย โลละแสนซื้อกินเลยพี่น้อง แต่ว่าเขาไปซื้อเขาไอ้ตัวที่ยังบ่ทันได้แกะ โลเขาขายโลห้าสิบก็มี สี่สิบห้าก็มีบางเจ้าขายสี่สิบห้าซื้อกินดีกว่าพี่น้อง ไปหาเนี่ยความยากสุดยอดเลยพี่น้องคนนี้ได้สำเนียงบ่แม่นง่ายๆพี่น้อง อ่าเอาน้ำมันลงไปเลย ใส่อีกไหม อีกหนึ่งอีกหนึ่ง เออโอเค เอาลงเลยน้ำมันหอนหรอบอกกี้ น้ำมันหอนเออ ลง เออลงเลย ลงเออเอาเอายังบ่หมดยังบ่หมดหั่นน่ะ ยังบ่หมดพี่น้องว้าว จองอยู่ดอกกี่ดอกไหม ว้าวว้าว เห็นไหมพี่น้อง ใครกล้ากินได้บ่ คนกล้ากินบ่ตัวนี้ ว้าวดึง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  ดึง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  ดึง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  ดึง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  คนเดียว นี่พี่น้อง ลงไปเลยเอาหอมลงไป ข้าวก้อนไม่ดื้อ ใส่เลยใส่เลย เอาลงเลย เออเอาเอาอันนั้นเดี๋ยวโอ้ ไอ้ผิวผิวมันลงเดี๋ยวเอาไปเห็ดขอนไม่เป็นไร อืม เออ เดี๋ยวมีอะไรกันเนี่ย
เออ
มาเรียบร้อยปะเนี่ยพี่น้องเห็นบ่
มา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 
ว้าว
ไปจ้าว้าไปจ้ากินแล้วทิมซื่อ
หอมหอม สุดยอดมาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องมาเด้อมา บัดนี้ ให้กากินน้ำบ่เนี่ยแบบนี้นะเนาะโอ้ย
ข้าง
โอ้ย
ข้างเหรอวะแม่
yes
คักเลย
ครั้งแรกมาเลยลุยกันเลย
บ้านดวงไง
ลองมาก่อนโอ้ข้าวหอน
ใส่เนี่ยมันใส่
หัว
โอ้ขอ
เออ
นี่พี่น้อง มากินน้ำกันมา
ใส่ประมาณน่ะ
อืม
เบ็ดอะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม ลองมึงตัวนี้ เนาะ
พอได้บอกพอ
โอ้ยตก
ตัวหนึ่งห่างยากเลย แม่นแล้วคอยเมียนเนี่ย
ว้าว อืม มึง บ่คักๆนี่ บ่สู้นี่
โอ้ใส่มันอยู่หมดนี้
เอาใส่มันทิมด้วย เดี๋ยวแล้วจะมันใส่มันหรือ
อืมแซ่บน้องแซ่บ
ผมมาใช่ไหม
จูบยังไม่อยู่
อืม
ว้า
เออวะ
ตัวบุคคลเป็นตัว อ๋อ
ไหว
ครับ อ๋อใส่ไม้
อืม
มาครับ
มาครับ
มาลองตัวดำนี่พี่น้อง
ซื้อเมียหูเมื่อกี้
กับข้าวแบบ
เอาเป็น
เข้ากับฮอน
เอาเป็นตัวดำนี่ครับผม
อู้ เนาะ
เป็นจุดดำมันหนู
แซ่บบ่แซ่บ ไป
สุดยอดสุดยอด
อันนี้ก็ขอบอกขอบใจสำหรับอ่าพ่อแม่พี่น้องทุกคน ท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาติดตามแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเนาะ อ่าเนาะ
เนื้อ
เดี๋ยวเรา มาเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าเราไปเฮ็ดมายังหั่นรอถ้าติดตามรับชมเบิ่งเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าขอกล่าวคำว่าอ่าสบายดีแล้วกันสบายดี
เรื่องใช่ไหมสบายดีสบายดี